ที่แรกเดิมทีมันไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่ทรงนี้ ซึ่งรถมันยังทรงมันยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ ก็เลยมาคุยพี่หมึกว่าอยากจะทำให้มันสวย ให้มันเด่นให้มันสะดุดตาจะเริ่มยังไงจะทำทรงไหนดี ก็เลยออกมาเป็นทรงนี้ครับ คันนี้ก็หลายเดือนอยู่ครับ ที่มาอยู่พี่หมึก ระหว่างทำเนี่ยพี่หมึกเขาจะส่งขั้นตอนทุกอย่างเลยตั้งแต่เอาถังวาง เอาเบาะวางว่าโอเคไหมชอบไหมแบบนี้โอเคไหมครับก็คุยกันตลอด พอใจมากครับ สวยมากได้เอาไปออกงานบุรพาไบวิก
คันนี้พื้นฐานเป็น
DT 125 Mono ครับ
อย่างคันนี้ สีเหลืองตอนเราจะนึกว่าสีเหลืองไม่เป็นซูซูกิแต่จริงไม่ใช่ถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้น
ครับ ก็เป็นมี Yamaha ด้วยใช่ใช่ครับผม
ยามาฮ่าก็เหลืองครับผมคือในสนามแข่งเราจะเห็นว่า ซูซูกิกับยามาฮ่าสีเขาคล้ายกันเหลืองเหมือนกันครับคันนี้ก็ทำสีในทรงนั้น
ใช่ครับผม แต่คันนี้จะ ถังจะเป็นถังตีเป็นทรง YZ
ครับ
ครับผม
อ๋อเราเดี๋ยวดูความแตกต่างถังจะไม่เหมือนกันละ
ครับ ไม่เหมือนกันครับ
ถังนี้เป็นงานสร้าง
ใช่ครับ
ทรง YZ 125
ใช่ครับ
ครับก็คือไอตัวรถแข่งในยุค 80 นั่นแหละเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมอันนี้งานสร้างบ้านเราหรืองาน
งานสร้างบ้านเราครับ
แล้วสเกลอะไรต่างๆมัน
ก็เขาก็ถอดมาจาก ของจริงครับ เขาก็จะปรับเรื่องหูเรื่องอะไรให้มันลงกับโมโนได้
ถ้าอยากได้ตอนนี้มันมีขายมีอะไร
มีน้องๆที่เขารับ
แพงไหมครับถ้าเป็นงานสร้างของอื่น
ถังอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท
ครับ
ครับผม
ก็ได้ส่งใกล้เคียงรถสูตรเข้าไปอีก
ใช่ครับ
ครับสังเกตว่าป้ายเบอร์ข้างอะไรต่างๆ
ครับ งานบ้านเราหมดเลยไปข้างนี้ก็เป็นงานเหล็กตีขึ้นมาครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆถ้าในรถแข่งจริงๆมันเป็นพลาสติก
พลาสติก ใช่ครับ
แต่นี้เป็นงานสร้างตามก๊อปตามแบบเลย
ครับ ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นโช้คหน้าเขาจะเป็นดิสไม่แน่ใจ
ก็โช้ครถสูตร
ใช่ครับ
จะมาพร้อมดุมดิสเลย
ดุมจะเป็น Honda ครับ ดุมเป็นของ CF ครับ ผมมาแปลงใส่ให้ครับ
ครับคือการเลือกอะไรต่างๆมาใส่เนี่ยพี่หมึกสามารถดัดแปลงได้หมดนะ
ได้ครับ ตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็น
คันนี้
IZ ครับ
ทั้งลูกเลยอะครับ
ใช่ครับผม
สามารถยกมาวางได้สร้างจุดยึดใหม่
ยกมาทำสร้างหูหน่อยเดียวครับใช่ครับ
การที่เราเอาเครื่อง RXZ มาแทนเครื่อง DT มันมีข้อดียังไง
ข้อดีของมันก็คือเครื่องมันสดกว่าครับ
ครับ
ถ้าเป็น DT เก่าๆเลยเกียร์มันชอบมีปัญหา เกียร์หนึ่งชอบมีปัญหาชอบเด้งครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น RXZ เลยเกียร์มันจะจบกว่า ครับผม
คือเครื่อง DT ใหญ่สุดในตอนนั้นมันก็แค่125 แล้วก็ผสมกับที่อายุมันเยอะด้วย
ใช่ครับ ครับ
50 ปีได้เนาะเพราะฉะนั้นเอาเครื่อง
ครับ
RXZ ซึ่งใหม่กว่า
ใช่ครับ
CC เยอะกว่า
ใช่
การ modify ทำได้เยอะกว่า
ครับ
แน่นอนคันนี้น่าจะต้อง modify ด้วยเครื่อง
ครับ ก็ modify นิดหน่อยครับ
ครับผม และการนำตัวเครื่องของรถปีใหม่กว่าอย่าง RXZ มาใช้เนี่ยระบบ
ครับ
พวกกล่องไฟอะไรต่างๆต้องตามมาด้วยไหม
ก็มันอยู่ที่ว่า ลูกค้าอยากได้แบบไหนบางคนก็อยากได้เป็นไฟแดชบางคนอยากได้ไฟเดิม
ครับ อ่า
มันสามารถทำได้หมดครับ
ครับ
ครับ
ไอรายละเอียดพวกนี้ก็คือมาคุยกันว่าจะเอายังไง
ใช่ครับผม
ครับสวิงอาร์มของรถ
YZ
ตัวแข่งแท้ๆครับเป็น
ใช่ครับ
YZ 125หรือ250 นะ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น250เป็น IT ครับ
ครับ
IT จะเป็น Enduro แต่เป็นตระกูล YZ ครับตระกูล Yamaha
อ่า อย่างสวิงอาร์มตัวแข่งเนี่ยราคาในตลาด
7,500 ถึง 10,000
ครับผม
ครับ
แล้วของหายากง่ายยังไงครับ
ก็มีน้องๆที่สั่งมาจากเมืองนอกมาอยู่ครับ
อ๋อคือถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นรถสูตรเนี่ยต้องสั่ง
ครับต้องสั่งเพราะว่าบ้านเรา ไม่มีแล้วครับส่วนมากเขาจะเก็บกันหมดแล้ว
อ่าครับอย่างไอ้สวิงอาร์มตัวนี้งานสร้างบ้านเราไม่มี
<laughs> ไม่มีครับสร้างได้แต่มันไม่เหมือนครับมันไม่เหมือนโดยแท้ๆเลยครับ
ครับ อ่า
เพราะแท้ของมันอลูมิเนียมมันค่อนข้างเกรดหนามาก
ครับ
ครับ
แล้วตำแหน่งไอ้จุดยึดอะไรต่างๆพวกจุดยึดโช้คอะไรต่างๆมันจะต้องดัดแปลง
ก็ใกล้เคียงกันครับมาแปลงนิดหน่อยครับ
ครับ
ครับผม
อืม
ก็คุยกับพี่หมึกอีกแหละครับว่าอยากได้250พี่หมึกเขามีอยู่พอดีก็คุยกันไปคุยกันมาก็อ้อนแกก็ใจอ่อนแบ่งให้ มันเป็นทั้งคันอยู่แล้วแต่ว่าเรามาเปลี่ยนชุดสีใหม่หมดหรือทำสีใหม่หมดเริ่มใหม่ก็คือแค่ restore ให้กลับมาเหมือนรถใหม่ทุกอย่างเดิมเดิมๆของมันเก็บไว้เหมือนเดิมก็อะไหล่ทุกอย่างนี่กด นอกอย่างเดียวเลย ใช้เวลานานแต่ละชิ้นกว่าจะส่งมาถึงต่างกันตรงที่อะไหล่มันไม่มีในไทยส่วนคันนี้อะไรที่ไม่มีสามารถสร้างได้ในเมืองไทยทำได้เครื่องก็เป็น standard ทั่วไปแต่อันนี้มันไม่ได้ มันเป็นรถแข่งตัวเมืองนอกต้องหาอะไหล่ข้างนอกอย่างเดียวเพราะว่าอะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาบางทีต้องรอไม่มีของก็ต้องรอของอะไรครับยากๆจะเป็นน่าจะเป็นพวกชุดเครื่องพวกลูกสูบประเก็นแผ่นคลัตช์อะไรพวกนี้ครับนานนาน
ตอนนี้มาถึงอีกคันนี้
ครับ
คันนี้ก็เป็นรถแข่ง
เป็นรถแข่งโมโตคอร์สเลยครับตัวนี้ครับใช่ครับ
ครับผม ตัวนี้เป็น
YZ ปี 83 ครับ 250 cc
ครับ 250 ครับ
ครับ
พี่หมึกถ้าเป็นตัว250เนี่ยในบ้านเราอ่ะเมื่อ40กว่าปีก่อนเขามีแข่งไหม
ครับ มีครับ
อันนี้ก็จะเป็น
แต่น่าจะน้อยนะแต่ตัว250น่าจะน้อยแต่125เนี่ยผมเห็นเยอะมาก
อ่า ครับผมอย่างถ้าเป็น125เนี่ยคนขี่ที่เท่าที่ผมรู้จักอะนะที่พอตามทันก็
ครับ ครับ วัด
อดิเรกไหม
ใช่ครับวัชระใช่ครับ
วัชระ อ่าประมาณนั้นเนาะ
แช่มทองครับ
อ่าครับผมตอนนี้250คันนี้พี่หมึกได้มายังไงครับคันนี้
ครับ จริงๆคันนี้ได้มาจากอุทัยธานีครับ
ฮะ
รถอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วเพื่อนผมไปขอซื้อให้ครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็เอามาเพื่อนเอามาจากเพื่อนแล้วนี่ผมก็มาส่งต่อน้อง
อ่า
ครับแล้วน้องก็ให้ บิวใหม่ทั้งคันเลยซึ่งมาสภาพเก่า
ตอนที่ไปหยิบมาจากใต้ถุนเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้าง
ๆครับ เก่าๆเลยพี่เป็นสีขาวครับ
ครับ
ก็เลยเจ้าของเขาเป็นเจ้าของคันเดียวคันนี้เขาก็อยากได้สีเหลืองคู่กันครับ
อ่า ครับ อ่า
ซึ่งอะไหล่เบิกแพงมาก
ครับ
เบิกนอกทุกชิ้นครับ
แล้วตอนนั้นอะตอนที่เอามาของมันครบไหม
ของไม่ครบครับบังโคลนหน้าบังโคลนหลังก็ผุตามสภาพแล้วครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ครับ
แต่ตัวโครงเครื่องมีมา
มีมาครับครับ
ครับผมแต่ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้
ก็ต้องบูรณะใหม่
บูรณะใหม่หมดเลยครับ
เอาตั้งแต่เครื่องก่อนเลยในการบูรณะเพราะมันไม่ใช่รถขายไหมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่
แล้วอะไรต่างๆพี่หมึกเราจะหาได้ยังไง
อะไรผมสั่งนอกหมดเลยครับ
อ๋อครับผม
แพงไม่กลัวกลัวไม่มีครับ
อ๋อครับแล้วมันสั่งยากไหม
<laughs> ก็สั่งทีก็45
ตอนที่
วันถึง2 เดือนครับ
ครับ
ครับ
แล้วมันมีทุกชิ้นไหมที่พี่หมึกต้องการอะไร
ก็แทบ จะมีทุกชิ้นครับ
ครับผมแสดงว่าเครื่องลูกนี้เปลี่ยนข้างใน
ครับ หมดเลยครับ
หมดเลย
ใช่ครับ
ฮะ ตอนนี้ใช้ได้
ได้ครับ
อ่า ในการบูรณะเครื่องยนต์พี่หมึกตอนนั้นทำไปเท่าไหร่เฉพาะเครื่องเนี่ย
ไม่เคยคิดนะแต่
อ๋อ
เฉพาะลูกสูบนี่ก็จะเกือบหมื่นแล้วครับ
ครับ
ลูกสูบลูกเดียว
ฮะ
แล้วคาบูก็ 8,000 ฝา
อืม
ชุดคลัตช์ก็ 7,000 ฝา
ครับ
ก็น่าจะมี 30,000 กว่า
ครับ
30,000ขึ้น
แล้วตอนนี้เครื่องรถสูตรอย่างที่เคยได้ยินมาคือเครื่องรถสูตรเนี่ยมันไม่เหมือนรถตลาด
ใช่ครับ
มันต้องการการ maintenance ที่ค่อนข้างสูง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคันนี้ถ้ามันเสียหายสมมติในอนาคต
ครับครับ
อะไรมันยังหาได้ไหมเครื่อง
อะไหล่ก็ยังพอหาได้ครับ
ครับ
แต่ก็จะยากนิดนึงครับ
ยากขึ้นทุกวัน
ครับแล้วก็ต้องสู้กับราคาด้วย
คือราคามันก็ไปตามความต้องการตลาด
ใช่ครับ
มันไม่ได้มีแค่เราที่ต้องการ
ใช่อย่างพลาสติกรอบคันเนี่ย
ฮะ
หมื่นกว่าครับ
ครับผมมีอะไรบ้างครับวันนี้มี
มีเนี่ยป้ายหน้าบังโคลนหน้าบังโคลนหลังป้ายเบอร์ข้างแล้วก็ปีกสองข้าง
ป้ายเบอร์ ครับ ฮะ ฮะ
16,000
ครับนี่คือพี่หมึกเบิกใหม่หมดเลย
เบิกใหม่ครับ
ครับตอนนี้ที่ตลาดที่มันขายได้มีที่ไหนญี่ปุ่นหรืออเมริกาหรือยังไงฮะ
ก็อเมริกาครับส่วนมากจะเป็นอเมริกาเพราะอเมริกาก็ยังมีคนเล่นเยอะ
ครับ อ่า ครับ
ครับผม
อ่าอย่างตัวถังนะครับ
อย่างถังน้ำมันนี่ของเดิมมันผุหมดแล้ว
ครับ
อันนี้ตีใหม่
ฮะ
โดยเพื่อนผมตีเอง
อันนี้งานสร้างใหม่
งานสร้างใหม่เป็นงานเหล็กครับ
ตามแบบเดิม
ตามแบบเดิมครับ
ฮะแล้วถังเดิมมันติดรถมันเป็นพลาสติกหรือเป็นเหล็กครับ
เป็นพลาสติกครับ
อ๋อ
ครับแต่มันหมดอายุ
ซึ่งมันเนาะพลาสติกมันก็ต้องมีผุของมัน
ใช่ครับ
โอ้แล้วอย่างถังสร้างใหม่เป็นงานเหล็ก
ครับ
แต่สเกลเดิม
สเกลเดิมครับ
ตัวเบาะ
ตัวเบาะเป็นเบาะเดิมครับเพียงแค่เปลี่ยนหนังใหม่ครับ
ครับ อ่า เบาะเดิมของเขาเลยแล้วโครงเดิมครับ
ของเดิมเลยครับใช่เพราะเราต้องการเดิมที่สุดครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นรถสูตรตั้งแต่กำเนิด ระบบช่วงล่าง
ใช่ครับ
โช้คหน้าหลัง
โช้คหน้าหลังมารีวิวใหม่หมดเลยครับครับผมของเดิมติดรถครับ
ครับเป็นของเดิมติดรถอ่ะ ครับผมมันอายุมันเยอะแล้วมันก็ต้องมาบูรณะ
ใช่ครับผม
ไส้ในอะไรเปลี่ยนใหม่หมดครับผมแต่ใช้สเปคเดิมของมัน
ใช่ครับ สเปคเดิมครับ
ครับผม
เดี๋ยวขาสั้น
ครับทุกคนวันนี้ผมก็พาทุกคนมารู้จักกับ สิงห์สำอางอีกคนหนึ่งนะครับที่ชอบในรถบังโคลนลอยสวัสดีครับพี่ต้อมครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ต้อมแนะนำตัวกับเพื่อนหน่อยครับ
ผมต้อมระยองครับผม
ครับผม
ครับ
พี่ต้อมครับพี่ต้อมก่อนที่มาเข้าเรื่องของรถวิบากบังโคลนลอยพี่ต้อมปกติเมื่อก่อนนี้เล่นรถอะไรยังไงมาบ้างครับ
ผมก็เล่นพวก RK
ครับ
RXZ แล้วก็ RS
ฮะ ครับ
อยู่แล้วครับ
ฮะรถปีเก่างั้นเลย
เก่าเท่านั้นเลยครับ
ครับผมทำไมถึงไปชอบรถปีเก่างั้น
คือต้องเท้าความว่าแถวบ้านผมอ่ะมันจะมีกลุ่มที่เล่นรถประเภทนี้อยู่
ครับ
ครับก็เลยซื้อตามๆกันมา
ครับ
แล้วก็เก็บเรื่อยมา
ฮะ
มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
จุดเริ่มคือเริ่มจากพวกตระกูล RX ก่อน
ใช่ครับ
ครับผมแล้วรถที่ทำตอนนี้มันเก็บในทรงไหนครับเป็นทรงเดิมทรงซิ่งหรืออะไรยังไง
เน้นเป็นทรงเดิมแต่ว่าของแน่นเครื่องเต็ม
ครับ อ่า
อะไหล่เต็ม
ครับ
ครับ
แอบถามมีทั้งหมดกี่คันในที่สะสมไว้ตอนนี้
มีอยู่6คันครับ
6 คัน
ครับ
ครบเลยทุก
ใช่ครับ
เวอร์ชันของ RX
ครับ
ครับผมแล้วรถเก็บอยู่ที่ไหน
อยู่ที่คมครับระยองครับ
ครับผมฮะแล้วมันมาถึงไอ้รถพวกรถวิบากนี่ได้ยังไง
วิบากคันแรกที่เล่นเลยคือคันนี้ครับคันนี้เป็นคันแรก
ครับ ฮะ
แล้วก็ทำไปทำมาก็มารู้จักกับพี่หมึก
ครับคือเริ่มจาก DT
ครับ
DT ตอนแรกที่ทำเป็นทรงสนามแบบนี้เลยไหมหรือว่าเก็บเดิม
ไม่ครับเป็นใส่ยางข้าวโพดธรรมดาแต่ว่าเครื่องก็เปลี่ยนเครื่องมา
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วตอนนั้นทรงมันเป็นทรงสนามแบบนี้หรือว่าเป็นทรงที่มีไฟมีอุปกรณ์
มีไฟ
ครับ
ครับมีไฟ
เรียกว่าเป็นรถใช้งานเลยนะ
ใช่ครับ
ยางข้าวโพดก็คือยางดอกที่มันจะละเอียดกว่านี้
ใช่ครับ
วิ่งได้ทั้ง on off อะเนาะครับก็แสดงว่าตอนนั้นทำเก็บแบบว่าเพื่อใช้งานขี่
ใช่ครับใช่ ใช่ขี่เล่นแถวๆบ้านครับ
เก็บเดิม
ครับ
ครับแล้วตอนนี้พอมาเจอพี่หมึกเกิดเรื่องเลย
พอมาเจอพี่หมึกปุ๊บก็พัฒนามาเป็นทรงนี้
ครับ
เลยครับ
ฮะและการทำทรงรถแข่งเนี่ย พี่ต้อมได้แรงบันดาลใจมาจากไหนยังไงครับ
อันนี้ก็คุยกับพี่หมึกว่าเราจะเอาไปในแนวทางไหนดีใส่แบบไหนถึงจะเหมาะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็ตามใจช่างเลยครับ
ครับใส่ไปเลย
คุยกันเลยว่าอยากได้แนวทางนี้พี่ว่ายังไงสวยไหม
ครับ อ่า ครับ
ครับ
ก็คือเห็นผลงานพี่หมึกแล้วก็วางใจปล่อยพี่หมึกทำได้เลยครับผม
ครับครับ
แล้วเป็นไงครับผลงานออกมาถูกใจไหมครับวันนี้
ถูกใจครับคันนี้ถูกใจคันนี้
คือทราบว่ารายละเอียดของมันนี่ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เยอะครับเยอะ
คือเหมือนกับว่าโคลนนิ่งตัวแข่ง YZ มาเลย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงฮะถังตีใหม่
ถังครับถังตีใหม่ท่อใหม่
ครับ ฮะ
จัดชุดหน้าใหม่ สวิงอาร์มหลังใหม่
ครับ
ครับผมเบาะก็ทำใหม่
คือถ้ามองมันผ่านนี่ใกล้เคียงรถแข่งในยุคนั้นเลย
ใกล้เคียงครับ
ครับผมแล้วทำไมเลือกทำสีเหลือง
ชอบสีเหลืองครับ
ครับผม
ชอบสีเหลืองไอ้นี่ไงไปเห็นสีของ SR
อ่า
ตัว60 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ชอบก็เลยเอามาใส่ในรถวิบาก
อ๋อ ครับผมแล้วก็คือเอาจริงมันก็ไปตรงยุคกับในรถปีเขาด้วยตอนที่ YZ แข่งในเมื่อ30-40 ปีก่อน
ครับ อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลมาก่อนนะครับแต่เรา
อ่าครับ
ชอบ SR
อ่า
ก็เลยอยากได้สีนี้
รุ่นฉลอง60ปีเขาอะนะครับอ่า
ใช่ใช่ครับก็คุยกับพี่หมึกให้พี่หมึกเขาจัดการให้
ครับ ครับแล้วเราจริงๆมันตรงกันจริงเพราะรถแข่งตอนนั้น
ตรง
Yamaha เขาก็สีเหลือง
ครับ
ครับผมมาถึงคันนี้
ครับ
ผมว่าเด็ดสุดเลยผมไม่เคยเห็น
ครับ
คันนี้เป็น YZ 250พี่ต้อมไปได้มันมายังไง
อ้อนพี่หมึกครับ
ครับ
อ้อนพี่หมึกเหมือนกันรถคันนี้คือ
<laughs>
รถพี่หมึก
อ๋อครับ
เก่าครับผมก็อ้อนแกแหละ
ครับ ฮะ
อยากได้
ฮะ
ก็คุยกันแล้วก็ทำโปรเจกต์ด้วยกันออกมาเป็นแบบนี้
ครับ ครับผมเรามีตัว
ครับ
Koning YZ 125แล้ว
ครับ
เราต้องมี YZ 250
ใช่ใช่ครับ
คันนี้จากที่ตอนที่มาอยู่ในครอบครองพี่ต้อมในสภาพมันเป็นแบบนี้เลยไหมเอ่ย
ไม่ครับเป็น เดิมๆก็มีแตกหักผุพัง
ครับ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องบูรณะขึ้นมาใหม่หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ใช้ระยะเวลาในการทำกับพี่หมึกนานแค่ไหนครับก่อนมันจะมาสวยขนาดเนี้ย
คันนี้หลายเดือนครับหลายเดือน
ครับ หลายเดือน
ครับ
โอ้ผมนึกว่า
น่าจะเกือบปีน่าจะเกือบปีเกือบปี
ผมก็ว่าถ้าผมมาใจผมคิดว่าต้องหลายปีแน่เลย
น่าจะใกล้ปีแล้วครับคันนี้
ครับ แล้วคันนี้ความยากในการที่จะบูรณะมันเนี่ยมันอยู่ที่ขั้นตอนไหนพี่ต้อม
ทุกขั้นตอนพี่เพราะว่าชุดสีนี่ก็ต้องกดจาก eBay
ครับ
ครับอะไหล่ทุกอย่างในเครื่องนี่กดมาหมดเลย
สร้างใหม่หมดเลย
สั่งใหม่หมดเลยครับ
อันนี้มันเป็นความคิดของพี่ต้อมหรือว่าช่างหมึกแนะนำ
มันไม่
อ๋อ
มีในไทยต้องสั่งอย่างเดียวครับ
ครับ ครับผม อ๋อถ้าไม่งั้นมันก็ฟื้นไม่ได้อ๋อ
ใช่ครับตั้งแต่ประเก็นคลัตช์ ลูกสูบ ทุกอย่างชุดสี
ครับ ฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือเก็บตรงตามเอกลักษณ์เดิมของ YZ 250เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่
ครับผมระยะเวลาเกือบปีกับค่าใช้จ่ายที่ใช้ไปเท่าไหร่ครับในการบูรณะคันนี้พอจะเปิดเผยได้ไหม
ครับ ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
เยอะอยู่ครับผม
<laughs> เยอะอยู่ครับ
คืออาจจะเปิดเผยไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวอาจจะมีปัญหา
ครับ <laughs>
<laughs> ถ้างั้นคันนี้ถามว่าถ้ามีคนสนใจขอซื้อขายไหม
ไม่ได้ขายหรอกครับเพราะว่าเก็บเข้า
ครับผม ฮะ
เป็นคอลเลกชันที่บ้านไป
ครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ต้องเก็บเพราะว่ามันหายากจริงๆนะครับก็2คันนี้ก็เป็นรถในคอลเลคชันสะสมของพี่ต้อมนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะพาเพื่อนๆไปบุกบ้านพี่ต้อมไปดูรถสะสมที่เก็บไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ต้อมครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ